ไม่ดีเท่ากับจนดีเท่ากับรวยอะไรแบบนี้ไหมครับบางครั้งความดีเป็นคนดีมันก็รั้งไม่อยู่ใช่ความดีที่ไม่มีประโยชน์มันรั้งไม่อยู่ให้ลองนึกภาพดูนะว่า สมมุติว่าย้อนกลับไปใน ยุคที่มัน เก่าๆสักหน่อยหลายๆพันปีที่แล้วเนี่ย ระหว่างผู้ชายที่ดีและบริการผู้หญิงเนี่ย ฟังให้ดีนะดีและบริการผู้หญิงเนี่ย หนึ่งคน เป็นคนดีเลยนะ ไม่เอาเปรียบคนอื่นไม่คดโกงคนอื่นเลยนะ กับผู้ชายอีกหนึ่งคนที่อาจจะมีคดโกงบ้างอาจจะมีทำร้ายคนอื่นบ้างแล้วมันมีลูกน้องอีกสักสิบคนมีบ้านหลังใหญ่เพราะมันกล้าปกป้องตัวเอง ใครอ่อนแอกูปล้นแม่มเลย ใครอ่อนแอกูแย่งแม่มเลย อ่าใครไม่มีใครปกป้องกูแย่งแม่งกูเอาที่ดินกูไปเก็บส่วยคนอื่นเลยกูไปเอาเปรียบคนอื่นมามีบ้านหลังใหญ่มีอาหารพร้อม คิดว่าผู้หญิงควรเลือกอะไร ถ้าจะเอาให้อยู่รอด จะเลือกจับคู่กับไอ้อ่อนนั่น แล้วมีลูกมาทำไร่ทำนานู่นนี่นั่นแล้วถูกไอ้นี่ปล้น หรือจะจับคู่กับไอ้นี่เลยแล้วมีลูกกับไอ้นี่แล้วถูกปกป้อง เห็นไหม พอนึกภาพออกตามทันใช่ไหม จะเลือกเป็น คนที่ถูกเอาเปรียบ เลือกเป็นลูกน้องหรือเลือกยิงตรงไปที่หัวหน้าเลยอัลฟาเลย เก็ตนะสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับก็ ไม่ดีเท่ากับจนดีเท่ากับรวย มันก็ถูกต้องอะทรัพยากรที่เยอะกว่าแม่งย่อมชนะได้มากกว่า ดูดีกว่าย่อมชนะกว่าเหมือนกับผู้หญิงย้อนกลับไปเพื่อให้เราไม่ ไม่เถียงกับตัวเองแล้วไม่ต้องมานั่งด่าผู้หญิงคือ สวยเท่ากับดีฟังให้ดีนะ ผู้หญิงที่สวยพอโกหกกูหน้าด้านๆว่าไม่ได้คุยกับผู้ชายคนอื่นแชทมึงยังเด้งอยู่เลยเราพร้อมจะเชื่อไหมเออเขาก็คงไม่จริงจังนะเจ๊เนี่ยมึงยังหลอกตัวเองเลย เพราะผู้หญิงมันสวยพอ นั่นคือสัญชาตญาณของผู้ชายนะ เรายังโดนสัญชาตญาณตัวเองหลอกเลยแล้วมันฝืนไม่ได้ด้วยจะบอกให้เมื่อผู้หญิงสวยมากพอและเป็นสูงมากพอถ้าจิตมันแข็งไม่พอนะ เห็นไหม ผู้หญิงต้องการผู้ชายที่ดีใช่แต่โดนผู้ชายที่เลวหลอก ก็ยังเชื่อแบบฝืนไม่ได้ เห็นไหมถ้าเรารู้สัญชาตญาณเราก็รู้ว่าเราจะเอาประโยชน์จากตรงนี้ธรรมชาติมนุษย์ยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการไปต่อกรณีนี้นะครูตี๋จะให้ไปเจาะที่ตัวแชทโปรเลยเพื่อเราเข้าใจธรรมชาติแบบเร่งรัดไม่ไม่ต้องภาพกว้างเหมือนแมนซัม ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์ได้บนโปรไฟล์ครูตี๋เพื่อเจาะเรื่องนี้เลย บอกว่าต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนทันทีครูตี๋เจาะไว้เลยว่าจะเอาเซ็กส์ หรือเอา เงินหรือทรัพยากร มันจะมีวิธีให้ train กระชับอ่ะดูแค่สี่ session เลย แล้วเราจะได้อย่างที่เราต้องการ มีวิธีพูดมีวิธีคุยมีวิธีแชทให้ผู้หญิงเป็นไปอย่างที่เราต้องการ train และคัดกรอง ได้แน่นอน ลุยกันต่อในนั้นได้เลยเทคนิคโหดๆจัดเต็มในนั้นทั้งหมดแล้ว